สวัสดีครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมก็กลับมาขายเหมือนเดิมแล้วนะครับเมื่อเมื่อคนไหนเนี่ยครับที่เมื่อวานแบบว่ามาแล้วไม่เจอผมนะครับ ก็วันนี้ผมกลับมาแล้วนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานน้องแมวเขาก็คลอดลูกอะเนาะก็ต้องอยู่ดูน้องเขาก่อนนะครับน้องเขาติดคนมาก แต่ว่าวันนี้นะครับผมมาตั้งแต่ตีห้าเลยนะเห็นไหม ฟ้ามันยังมืดอยู่เลยอ่ะเอองั้นตอนนี้ก็ประมาณตีห้ายี่สิบนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่า อ่าผมผมเนี่ยอาจจะได้ขายตั้งแต่ประมาณตีห้าสี่สิบเลยก็เป็นไปได้ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปเริ่มทำกันเลยครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็นะครับหลังจากที่จัดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการตักข้าวเลยนะ นี่สันดาวนะครับนี่ ก็วันนี้นะครับมีข้าวทั้งหมดแปดกล่องนะครับ ก็จะทำเป็นไก่กระเทียมสี่กล่องครับ แล้วก็เอ่อ กะเพราไก่ใช่กะเพราไก่อีกสี่กล่องครับเมื่อกี้นึกไม่ออก <laughs> ครับก็ตักข้าวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็รอแม่หวานทำนะครับทอดไข่ดาวเรียบร้อยก็เอาไปขายได้เลยครับ ตอนนี้คุณแม่น่าจะทำเอ่อแม่นี่น่าจะทำแบบว่าพวกพริกเผาหมูหยอง แล้วก็ทูน่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่นะครับก็แซนด์วิชเอามาขายกันก่อนนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ทำทูน่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวออกไป อ่า แล้วก็นี่ตอนนี้พริกเผาหมูหยองนะครับ อยู่หน้าร้านเรียบร้อยอ้าวหายไปไหนละ หาไม่เจอนั่นไง อ๋อมันซูมไม่ได้ แต่ว่ามันตั้งอยู่ข้างนอกแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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 เห็นไหมเห็นไหม <laughs> โอเคไปขายกันเลยครับทุกคน นี่ทุกคนทุกคนอันนี้อันนี้เจ็ดโมงเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดโมงสี่สิบครับทุกคนและตอนนี้ก็หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับโบแบเลยนะครับอุ้ยวันนี้นะครับคนแบบฝนฝนแบบเหมือนเหมือนจะตกก็ไม่ตกจะตกจะไม่ตก <laughs> แต่ว่าก็ขายมาได้ผ่านมาได้ด้วยดีนะจ๊ะแล้ววันนี้นะครับก็ขายหมดด้วยวันนี้ก็ทำมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็คนขายมันเก่งอ่ะก็อย่างนี้แหละเนาะอืมช่วยไม่ได้ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับนะ ก็เอ่อเมื่อวานผมไม่ได้ขายวันนี้มาขายตอนแรกนึกว่าแบบเพื่อนๆจะลืมกันไปแล้ว แต่วันนี้เพื่อนก็ซื้อกันเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับวันนี้ผมก็ไปโรงเรียนก่อนครับสวัสดีครับ